ต้นไม้ผู้ให้ ณ ชายป่าริมหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีต้นไม้อายุเก่าแก่อยู่ต้นหนึ่ง ทุกคนในหมู่บ้านต่างเรียกมันว่าต้นไม้ใจดี เพราะมันคอยให้ร่มเงา ผลไม้ และกิ่งไม้ให้แก่ใครก็ตามๆ ที่ผ่านมา และไม่เคยปฏิเสธมาก่อน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า เลโอ ซึ่งเติบโตมากับต้นไม้ต้นนี้ตั้งแต่ยังเล็ก เลโอมักจะนั่งเล่นใต้ต้นไม้ทุกวัน บางครั้งก็ปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้ บางครั้งก็หลับอยู่ใต้ร่มเงา เจ้าต้นไม้ ฉันรักเจ้านะ เด็กน้อยมักพูดอย่างนี้เสมอ และต้นไม้ก็ตอบกลับด้วยเสียงใบไม้สั่นไหวเบาๆ ราวกับกำลังยิ้มให้ เวลาผ่านไป เด็กน้อยคนนั้นเริ่มเติบโตขึ้น และเริ่มห่างหายจากต้นไม้ไป เด็กน้อยกลายเป็น